ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราวสาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชาชนต้องสนใจสื่อ
ก็แค่ต้องการอยากเด่นดัง ชีวิตที่มันช่างสะใจ ถึงแม้ว่ามันจะเลวร้าย ไม่แคร์กับสายตาใคร ทุกครั้งยังไม่หวั่นไหว ลุยกันไป พอใจมันถึงจะขอเป็นหนึ่งเดียวอย่ายิ่งไปกว่าใคร และไม่เคยจะถอยให้กับใคร ไม่เคยหวาดเกรงและไม่กลัวสิ่งใด หากแม้ใครมาขวางมันจะต้องตาย พ่อแม่ก็เตือนไม่อยากฟัง ใครใครก็พากันห่างไกล ชีวิตต้องจมดิ่งลงไป สร้างความชั่วร้ายแล้วซ้ำ ลุยกันไป พอใจมันถึงจะขอเป็นหนึ่งเดียวอย่ายิ่งไปกว่าใคร และไม่เคยจะถอยให้กับใคร ไม่เคยหวาดเกรงและไม่กลัวสิ่งใด หากแม้ใครมาขวางมันจะต้องตาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีสำหรับรายการประชาชนข่าวนะคะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2556 ค่ะกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะแล้วก็รวมถึงคุณสุรชาติตันติธนไพศาลนะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะพบกับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาค่ะมีหลากหลายประเด็นที่จะพูดคุยกันค่ะสวัสดีกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านไก่ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
อีกวันหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ปก็ต้องขออภัยพี่น้องแล้วก็ขออภัยผู้ร่วมดำเนินรายการด้วยนะคะ
ครับ
ไอ
ก็ขอให้รักษาสุขภาพ
อากาศ ขอบคุณค่ะอากาศตอนนี้พี่น้องต้องระมัดระวังนะคะอากาศไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่แล้วก็
อืม ครับ
สุขภาพช่วงนี้ฝนก็ตกเป็นระยะระยะนะคะก็เลยทำให้ข่าวสารในช่วงนี้ก็ถือว่ามีข่าวสารที่แปรผันแปรพอสมควรนะคะ
ครับ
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 ทั้งเรื่องของข้าวทั้งเรื่องของ กลไกของทางพรรคประชาธิปัตย์เองที่เตรียมพร้อมที่จะลุยนะคะเหมือนกับที่เขาเคยประกาศไว้ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองช่วงปลายปีนี้
ครับ
ครับ
นะคะรวมถึงเหตุการณ์อีกสำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าเผานะคะหรือฌาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับศพของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรก็มีความหวังว่านะคะข่าวสารของคุณเอกยุทธ์คงจะเบาบางลงไป
ครับ
นะคงจะไม่มีใครหยิบโยงมาเป็นประเด็นอย่างอื่นอีกเมื่อวานนี้รู้สึกว่าทางด้านของทนายนะคะสุวัฒน์อภัยภักดิ์
ครับ
ก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่ติดใจอีกแล้ว
นะครับพยายามในช่วงแรกคุณเรืองไกรเขาพยายามสร้างเป็นประเด็นให้มันโยงไปถึงประเด็นทางการเมืองโดยเฉพาะนะครับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ค่ะ
นะคณะกรรมาธิการตำรวจอย่างนายวัชระเพชรทองหรือไอ้แจ็คนี่นะตั้งประเด็น13ข้อบอกว่าการตายของนายเอกยุทธ์นั้นมันมีการเชื่อมโยงมีการสั่งเก็บอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ครับ
น่าสงสัยนะคะคุณเรืองไกรมีข้อที่14ไหมคะที่
มากมาย น่าสงสัย มีข้อ 14ไหม
ข้อที่14เนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ก็คงจะเป็นเรื่อง อันนี้คิดเอานะคิดเผื่อคุณสุวัฒน์หน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเอ๊ะค่าทนายเนี่ยจะไปวางบินที่ใครหรือเปล่า
ครับ
จะเป็นไปได้นะคะ
นะเพราะว่าในข่าวเนี่ยก็บอกว่ามรดกก็แบ่งให้แม่กับลูกคุณ
ก็ลูก
เอกยุทธ์ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ไอ้กองมรดกที่ยังไม่แบ่งที่จริงเนี่ยก็ควรจะนะทำบุญสุนทานไป
ค่ะหรือไม่ก็เอาไปคืน
นะอย่าไปวางบินเลย
ค่ะ
นะครับ
นะคุณเรืองไกรมองว่าคุณสุวัฒน์เนี่ยแกโอเคเรื่องของการวางบินหรืออะไรยังไงก็ตามแต่ว่าในส่วนของประชาธิปัตย์นะครับที่พยายามที่จะเชื่อมโยงประเด็นคุณเอกยุทธ์เนี่ยแล้ววันนี้มันโอเคแล้วทางญาติเนี่ยเขาไม่ติดใจแล้วแต่มองถึงพฤติกรรมของประชาธิปัตย์ยังไงครับว่าพยายามเหลือเกินในการที่จะเชื่อมโยงให้เป็นประเด็นทางการเมืองครับ
คือไอ้การทำมาหากินกับความตายของผู้คนเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ควรกระทำอะนะครับแล้วก็ลักษณะของรูปคดีเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่านะฮะไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากว่าอันเนี้ยคุณเอกยุทธ์เนี่ยเหมือนกับปลาตายน้ำตื้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะเจอคนในเนี่ยมารอบทำร้ายนะครับซึ่งมันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะฮะแต่รูปคดีที่ตำรวจตั้งขึ้นมาก็คือประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยนะครับแต่ว่าก่อนประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยก็อาจจะมีความเครียดแค้นชิงชังอะไรต่างๆตามขึ้นมาด้วยแล้วประกอบกับได้คนที่นะครับมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีจิตใจที่ไม่ใช่คนดีอ่ะ
ค่ะ
<coughs> นะครับเป็นคนที่เป็นโจรอยู่เลี้ยงโจรไว้กับตัวเนี่ยมันก็ลำบากอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
นะมันมีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นการที่ทางไม่ว่าจะเป็นสื่อบางค่ายนะครับหรือกรณีที่ว่า ตัวทนายคุณสุวัฒน์หรือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปเอาประเด็นนี้มาเล่นเนี่ยยังไงมันก็เล่นไม่ยืดแล้วคนเล่นก็คงจะรู้
ค่ะ
นะครับเพียงว่าพยายามจะจุดให้มันติดฟืนมันเปียกจุดยังไงก็ไม่ติดนะครับ
ค่ะโดยเฉพาะในประเด็นที่ทางด้านของทนายสุวัฒน์นี่เขาพยายามสงสัยอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของการทำลายทรัพย์ค่ะในเรื่องของสร้อยคอทองคำเรื่องของพระเลี่ยมทองนาฬิกาแล้วก็แหวน
ครับ ก็ยังตั้งประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดอยู่ใช่ไหมฮะแต่ก็อย่างที่บอกฮะมันน่าจะจบแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็คงจะให้คุณเอกยุทธ์เนี่ย เรียกว่า สู่สัมปรภพให้มันเป็นที่เรียบร้อยก็ชาปนกิจกันเสร็จสิ้น
อืม
ครับ
ไปแล้วนะครับก็น่าจะจบกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ทางด้านของนะคะนายสุวัสดิ์อภัยภักดิ์ก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่มีการเผาศพนายเอกยุทธ์ก็บอกว่าเรื่องคดีเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะคะส่วนประเด็นในการตั้งข้อสงสัย
ครับ
13 ข้อนั้นให้ตำรวจตรวจสอบนั้นก็ได้รับความกระจ่างแล้วก็ไม่ติดใจอะไร
ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้ว
ฝากถามไปอีกคนหนึ่งได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
หมอพรทิพย์
เออนั่นติดใจ
หมอพรทิพย์จะว่ายังไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะออกมาเหมือนกับว่ามาบอกเรื่องนู้นเรื่องนี้การ
ครับ
สืบศพนะฮะหาหลักฐานจากศพอะไรต่างๆวันนี้เนี่ยไปชี้แจงหรือยัง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ฝากถามถึงหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะนึกถึงหมอพรทิพย์ทำให้นึกถึงคดีของคุณห้างทองทางวัฒนะค่ะเพราะหมอพรทิพย์ค่ะทำให้ได้ผ่าศพถึง3ครั้ง
ครับ
ไปมีโอกาสได้ไปดูในตอนผ่าศพครั้งที่3ที่มหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
ธรรมศาสตร์รังสิตค่ะปรากฏว่าไปนั่งดูโอ้โหศพของคุณห้างทองนี่ฟรีดแข็งมาแล้วก็คือเรียกว่าถูกผ่าจนเละค่ะ
ใช่ก็
คือเรานึกถึงว่าแทนที่จะได้ชาปนกิจศพของคุณห้างทองแต่เพราะคุณหมอเนี่ยแหละ ทำให้ต้องเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
ครับก็ว่าไปฮะอันนั้นก็ เรียกว่ายื้อยาวกันพอสมควรนะครับก็ว่าของคุณเอกยุทธ์เนี่ยมายืดเยื้อต่อไปอีกไม่ได้นะครับเรียบร้อยไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้พูดถึงอีกประเด็นเรื่องของทางด้านที่เรารู้สึกหนักใจกันเหมือนที่เราพูดคุยกันบ่อยๆเนี่ยนะคะเพราะหลังจากที่ศาลปกครองเนี่ยนะคะมีคำสั่งในประเด็นเรื่องของนะคะในการที่ให้เลื่อนระยะเรื่องของการพิจารณาในประเด็นเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำ
ครับ ครับ
3.5 แสนล้านบาทซึ่งนะคะก็ถูกยกออกไปเพราะเนื่องจากว่ามาตรา 67 วรรค 2เนี่ยบอกว่าต้องให้ไปทำประชามติคือไปถามประชาชนก่อนคุณเรืองไกรมองประเด็นนี้ลึกๆยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้ก็ ในส่วนของ คำสั่งเนี่ยก็คงจะชัดเจนไปแล้ว
ค่ะ
นะครับว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 67 เนี่ยมันบัญญัติไว้นะครับว่าการจะทำโครงการหรือกิจกรรมใดๆที่อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพนะฮะของสิ่งแวดล้อมทรัพยากร นะครับ EIA HIA เนี่ยนะฮะรัฐเนี่ยนะฮะตัวรัฐเนี่ยจะต้องนะ
ค่ะ
ทำการศึกษาเรื่อง EIA HIA ก่อน ตอนนี้ในโครงการทั้ง 9 โมดูลของน้ำ 3.5 แสนล้านเนี่ย
ค่ะ
ไปออกแบบว่าให้ผู้รับเหมา หรือผู้รับงานไปเนี่ยเป็นผู้ทำซึ่งศาลก็ชี้ชัดว่าอำนาจเนี่ยควรเป็นของรัฐ
ค่ะ
นะฮะก็รัฐก็คงจะต้องมาแก้ไขนะครับส่วนจะแก้ไขไอ้เรื่องตัวราคาโครงการยังไงอันนั้นคงไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันจะทำให้กระบวนการเนี่ยการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยล่าช้าออกไป
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือก่อนที่จะไป ให้ สัญญามีผลใช้บังคับเนี่ยนะครับทั้ง9โมดูลเนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องรอเรื่องนี้ก่อน นะครับส่วนการเซ็นสัญญากู้เงินไปแล้วเนี่ยนะครับก็คงไม่ใช่ ปัญหา
ปัญหา
นะครับเพียงว่าจะเบิกจ่ายเงินกู้ต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยมันมาเมื่อไหร่
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้สิ่งที่นำไป ขยายต่อก็คือว่าทางกลุ่มต่อต้านโลกร้อนเนี่ยก็ไปยื่นปปช
ค่ะ
ครับ
นะฮะทางประชาธิปัตย์ก็จะยื่นถอดถอนนะทั้งครม.เลยนะครับก็คือจะหยิบเรื่องนี้ไปขยายประเด็นแหละ
ครับ
นะครับก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ปปช.เข้าใจว่าวันที่2เนี่ยนะครับก็คงจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่วาระการประชุมตามข่าว ที่ปรากฏออกมา ก็ดูเสมือนกับว่ามีการนะฮะ คล้ายๆว่ารับลูกกันต่อเนื่องได้
แต่อย่างเชื่อมโยง
อย่าง
นะฮะ
เจือสมกันพอสมควร
อืม
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเองต้องระมัดระวังนะครับใน มุมมองของ เราที่ดูการเมืองเนี่ยนะฮะรัฐบาลเองก็ตั้งนะฮะคณะกรรมการขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ดูแลว่าเอ๊ะเรื่องนี้จะดำเนินการต่อไปยังไงนั่นหมายถึงว่าคณะกรรมการเนี่ยทำตามคำสั่งศาลปกครองหรือคำพิพากษาศาลปกครองว่าจะต้องไปทำ EIA HIA ยังไงแต่ในทางหมากการเมืองเนี่ยนะครับก็ต้องมาแก้เกมว่าเอ๊ะจะแก้ข้อกล่าวหาด้วยสมมุติว่าปปช.รับเรื่องนี้นะฮะไปดูต่อซึ่งเรื่องน้ำเนี่ยรับไปแล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้พอมีคำสั่งศาลปกครองก็ไป ผสมอยู่กับเรื่องเดิมเนี่ยนะครับปปช.เนี่ยนะจะตั้งคำถามกลับมาที่รัฐบาลในประเด็นไหนบ้างและที่
ค่ะ
ครับ
สำคัญก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์จะยื่นเรื่องเนี่ยนะครับจะยื่นในประเด็นไหนบ้าง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเข้าข่ายทั้ง กลุ่มต่อต้านโลกร้อนเนี่ยไปหยิบมาตรา 275 ของรัฐธรรมนูญมาใช้
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าประชาธิปัตย์ดูจากข่าวก็น่าจะหยิบเรื่อง
ค่ะ
270 นะครับ
ครับ
270 เป็นเรื่องถอดถอนในข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับบทบัญญัติของ รัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าถ้ามีการ ส่อว่าใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุให้ถอดถอนได้แต่ว่าปปช.ดูแล้วเนี่ยก็จะต้องส่งเรื่องมาให้วุฒิสภาต้องใช้เสียง3
ครับ
ใน 5นะครับประมาณ90เสียงขึ้นไปส่วนกรณีของกลุ่มสภาวะโลกร้อนเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่กล่าวหาเพื่อไปสู่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองนะ
ค่ะ
ครับ
ครับอันนั้นก็คงจะมีระยะเวลาแต่คิดว่าน่าจะทำในเวลาที่พอสมควร
ครับ
นะครับถ้าเทียบกับกรณีปรส.
ค่ะ
นั่นก็คงจะใช้เวลาสัก10 กว่าปี
ครับ
นะครับ
อืม
คุณเรืองไกรครับ
ถ้ามาตรฐานปปช.
ทำมาตรฐานปปช
เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับเรื่องดังกล่าวนะครับทำให้ครับคุณปลอดประสบสุรัสวดีนะครับรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
ในฐานะนะครับประธานคณะกรรมการการบริหารการจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ครับกล่าวถึงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นจะมีการยื่นถอดถอนคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ
ครับ
กรณีออกนะครับพรก.กู้เงิน 3.5 แสนล้านนะครับขัดรัฐธรรมนูญนะคุณปลอดประสบกล่าวอย่างนี้นะครับว่าน้ำก็จะท่วมแทนที่ จะช่วยกันเนี่ยไม่สงสารประชาชนหรืออย่างไรถามประชาธิปัตย์ไป ซึ่งเป็นหน้าที่หรือประเพณีก็สุดแล้วแต่ครับตนรับราชการทำดีมาตลอด ไม่เคยถูกต้องไม่เคยต้องถูกด่ามาทำเรื่องนี้ปีกว่าๆกลับมาด่าตนแบบเสียผู้เสียคนถ้าไม่ดีถ้าไม่ทำดีก็สมควรแต่นี่เนี่ยทำเพื่อประเทศชาติจริงๆและพรรคประชาธิปัตย์จะรีบร้อนไปทำไมนะครับคำวินิจฉัยเนี่ยแค่ในชั้นศาลปกครองกลางรัฐบาลเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ครับกรณีนี้ศาลไปหยิบนะครับเพียงคำว่าจัดสรรจัดรูปที่ดิน